เพจ Street Hero Project เนี่ยสรุปเอาไว้ดีง่ายๆเลย 1. บริษัท Accept Asset จำกัดทำธุรกิจเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์จดทะเบียนเมื่อปี 2563 ไม่เคยทำธุรกิจยาและเวชภัณฑ์มาก่อน 2. บริษัท Accept ติดต่อไปที่ตัวแทนในสิงคโปร์ที่อ้างว่าสามารถขายวัคซีนซิโนฟาร์มให้ไทยได้ 20 ล้านโดสโดยไม่เคยเดินทางไปยังบริษัทดังกล่าวที่สิงคโปร์เนื่องจากสถานการณ์โควิด นะ และบริษัท Accept ไม่ได้มีใบอนุญาตนำเข้ายาและเวชภัณฑ์ไม่ได้รับการแต่งตั้งเป็นตัวแทนขายวัคซีนโดยตรงจากซิโนฟาร์ม 3. แอคเคปแจ้งว่าได้พยายามติดต่อไปยังนายกและรัฐมนตรีสาธารณสุขตั้งแต่ต้นเดือนพฤษภาคมมากกว่า 5-6 ครั้งแต่ติดต่อไม่ได้ แต่ไม่ได้แจ้งว่าติดต่อ ทางไหน
อืม
ผ่านใคร
ค่ะ
ไปยืนหน้าทำเนียบแล้วบอกเจ้าหน้าที่รปภ.หรือเปล่าว่ามาพบนายกนะ
<chuckles> ค่ะ
4 เขาบอกว่าไม่ได้แจ้งว่าติดต่อทางไหนผ่านใครและหากคุณเป็นรัฐบาล แล้วมีบริษัทอสังหาริมทรัพย์มาแจ้งว่านำเข้าวัคซีนได้ คุณจะทำยังไงถ้าคุณเป็นนายกรัฐมนตรีหรือเป็นรัฐมนตรีคุณนันทยาจะให้เข้าพบไหมล่ะ
จะได้เหรอ จะดีเหรอ
นั่นสินะ
<chuckles> ค่ะ
4 บริษัทแอคเคปเห็นว่าทางราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์จะนำเข้าวัคซีนซิโนฟาร์มตามที่ตัวเองอ้างว่าเป็นตัวกลางนำเข้าได้จึงทำหนังสือถึงราชวิทยาลัยในวันนี้เพื่อให้เป็นทางเลือก
อืม
สรุปได้ว่าบริษัทแอคเคปทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ไม่เคยนำเข้ายาและเวชภัณฑ์ ได้อ้างว่าติดต่อกับตัวแทนจำหน่ายวัคซีนซิโนฟาร์มที่สิงคโปร์ว่าสามารถซื้อขายกับรัฐวิสาหกิจจีนได้จะเสนอบริษัทเป็นทางเลือกให้ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เพราะไม่สามารถติดต่อรัฐบาลได้เท่านั้นเอง
ค่ะ